จ้ะแบบว่า
ไปแอนไปไลฟ์สดไปแอน
ไป <laughs> เราไปแห่เราไปแห่แล้วตอนนี้ ฮะ
หิวเขาไป
ยังยัง ยังบ่หิวยังบ่หิว ไปแห่ก่อน
ไปแห่ก่อน
ตั้งขบวนแห่
แห่ไม่มีพิธีรีตองนะครับ เดินรอบ3รอบ
ค่ะ
ครับนั่นก็คือการวน นะครับมันเป็นประเพณีปฏิบัติ
เออ
ไหนไม่รู้เกิดมาก็เคยเจอแบบนี้แล้วนะครับ น่าจะเป็นโบราณนะ
เดินวนสามรอบ เดินวนรอบวัดสามรอบ
ขอแน่ขอแน่ขอภาพได้ เอาตัวจริงนะตัวจริงตัวจริง
โอ้ย
พี่ไอ้บังไว้
FC
พี่ไอ้บังไว้แล้วเอาไว้
อ้าว เอ้ยเอาไปไป
FC ตัวจริง
อืม เอ้า โอ้ย
เดี๋ยวไป
เอา
ลง
นู่นนู่น วนวนเดินวน
เอาเดินตรงไหน
ทางไปสวรรค์นรก
สวรรค์มันจะ
แห่ต้นเงินจาก
จะลื่น
แห่แล้วก็ ทอดถวาย
เปิดแปดเปิดแปดเปิดแปดด้วยนะเครื่องไฟ
ไม่มีนางรำเลย
ติดแปดกลางวันต้องติดแปด
นางรำก็ถือกล้องมาหมดแล้ว
<laughs>
ขึ้นบนเหรอ
ฮะ ขึ้นบนบ่ลุง ขึ้นบน
นางรำขึ้นถือกล้องค่ะ
<laughs> นางรำบอกว่าเหนื่อย
นางรำก็ถือกล้องกันหมด
ขมวนผู้เดียวเด้อ โอ้เดี๋ยว
โอ้ยคนจะถอยบ่ไหวหรอก
อะไรรอเร็วแท้ ยังไม่ทันได้เท่าไหร่เลยรอแล้ว โอ้ย คุณปัทวดีสวัสดีค่ะคุณจิรพรสวัสดีจ้าแฮ ไปแล้วไปแล้ว ไป เราเดินตามหลังเราต้องเดินให้ครบ3 รอบนะ
ใช่
เออ เพราะวันนี้เรามาทำบุญนะวันนี้
มันระดับ ป้า
<laughs> โอ้เราเดินเร็วมากเลย เราเดินเร็วเราเดินเร็ว อ่ะนะ